วันนี้นะครับท่านคณะกรรมการไรอัลคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญมหาโชคของเรานะครับเข้ามากับเพลงนี้ครับบักลาครับธัญญ่าอาสยาม
บักลาครับบักลาครับบักลาครับผัวเอ้ยหลับสิโทรกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าในเด้ออย่าเฝ้าจอดทอใจ เมื่อวันรักบ่ได้มีคนเดียวเอ้ยยันคุมตาเขียวเข้าใจไหมอะบักลาครับฟังเด้อครับเอ้ยหักลายผัวเอ้ยเพลอมือใด สิลอยไปบายแก้มเด้อมือผัวเอ้ยเพลอเตรียมจะได้เลยเบบี อย่าเครียดเด้อคนดี เอ้ยสิหาวิธีไปพอ ถ้ากินขาอยู่บอกได้เลยขนมมีบ่พอ ถ้าเอ้ยแน่ได้บอกรับรองน้องสิถือใจ ถ้าเอื้อยได้เด้อก่อนคำถ้าเอื้อยได้บอกก่อนคำสิเฝ้าสิฟังลอยออกไปหาบ่โดนดอกเอื้อยให้สัญญาใส่บักลาลองส่งโลมาสิขับรถไปหาอย่าบอกไผกันผัวเอื้อยเพลอเจอโลดอย่าเฝ้ากดละเฝ้าเครียดเอื้อยหลายอันบักลาอย่าสิเฝ้าน้อยใจ อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าน้อยใจ กำลังเด้อกำลังออกไป ขอหอมให้เอื้อยชื่นใจ พ่อผู้เฒ่าได้มีแห มือผัวเอ้ยพลาเตรียมจะได้เลยเบบี อย่าเครียดเด้อคนดี เอ้ยสิหาวิธีไปพอ ถ้ากินขาอยู่บอกได้เลยขนมมีบ่พอ ถ้าเอ้ยแน่ได้บ่ รับรองน้องสิถือใจ ถ้าเอ้ยแน่ได้บ่ รับรองน้องสิถือใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เตาะเด็กเตาะเด็กในเรื่องคือในเพลงคือเตาะเด็ก
ใช่แต่ว่า เตาะเด็กแล้วตัวเองก็แบบมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เด็กวัยรุ่น
เขาเพิ่งจะมาเนาะใครมาเขาเอามาร้องกันเนี่ย
เอาเพลงเข้ามาร้องอ่ะ
โหร้องกันฉ่ำจริงๆนะ
ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้วถึง10 ล้านยัง
ตอนนี้ถ้ารวม audio แล้วก็ MV ก็10 กว่าล้านค่ะ
10 กว่า
โอ้โ
ใช
ล้าน
ห
่
คนใช้แผ่นเสียงเยอะมากนี่ลูก
ใช่ค่ะประมาณ700,000แล้ว
ใช่ 700,000ตอนนี้หนูทำอะไรใน TikTok เห็นขายอะไร
ขายไฟเบอร์ค่ะ
อ๋อของตัวเอง
ใครที่ใช่ค่ะใครที่อยากเจอหนูก็คือเจอได้ใน TikTok แบบทุกวันเลย1 ทุ่มถึง5 ทุ่มถ้าวันไหนไม่มีคอนเสิร์ตก็จะอยู่
มีร้องเพลงป่ะ
หน้าไลฟ์ตลอดขอได้ขอเพลงก็ร้องให้ฟัง
อุ้ยแต่ยากเก่งเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคนที่ไลฟ์ขายของได้โอ้โหมันใช้พลังนะ
เป็นชั่วโมงอ่ะ
มันเห็นเงินนะคะแม่มันก็มีพลังขายของ
ใช่ลูกเก่งเก่งคนที่ไลฟ์ได้เนี่ยเก่ง
เขาขายของก็เอาก็ใครก็อยากไปอุดหนุนน้องก็ไปอุดหนุนได้แล้วเพลงไปหาฟังได้ที่ไหนครับเพลงนี้
ค่ะ ทาง YouTube ธัญญา Channel เลยค่ะ
ธัญญา Channel เพลงนี้เป็นหนูคิดคอนเซปต์ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มี คิดคอนเซปต์เองแล้วก็ให้นักแต่งเพลงแต่งแล้วก็มีซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงบ่แม่นแนว
อ้าว
ก็ดีเหมือนกันค่ะเพลงช้าใช่
เหรอกำลังมาเหรอ ก็หาฟังได้ที่
YouTube ค่ะ
ธัญญา
ใช
Channel เหมือนกัน
่ค่ะแล้วก็ฝากเข้าไปเล่นแผ่นเสียงใน TikTok กันด้วยค่ะ
ครับอ้าวอยู่กับเรานะครับธัญญาอาสยามครับ
ขอบคุณคร
ครัับเชิญครับ
บ
แขกรับเชิญมหาโชคของเรานะครับน้องธัญญาจะทำหน้าที่คัดเลือกและคอยให้กำลังใจทั้งแชมป์และผู้ท้าชิงนะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าไรอันแฟมิลี่ครับ
ถ้ายังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้า ถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออก วันนี้ยังจน แต่ไม่จนตรอแค่สิ้นเดือนมันช็อต เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดือนใหม่
ตอนนี้รายได้โอแทบไม่มีเลยค่ะ เหลือแค่งานรับจ้างทำความสะอาดบ้านค่ะ แต่ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ทุกวันนี้ต้องอยู่แบบประหยัดอดมื้อกินมื้อ บางทีมีน้อย โอก็ไม่ได้กินค่ะ ให้แม่กับหลานได้กินค่ะ